ผมมาวันนี้ ผมแต่ความห่วงใยพี่น้อง ผมรู้ว่าพี่น้องบางที่เกรงกลัวกับโรงงาน เพราะคนอย่างเบียร์ มักจะมีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังอยู่ พี่น้องบางทีก็ไม่ให้นายข้อมูล แต่ผมเรียนกับพี่น้องคนนี้นะครับผมนี่เป็นตัวแทนของพี่น้อง พี่น้องไปตากแดดตากฝนเลือกผมมาเป็นผู้แทน ถึงถ้าเรามากลัวคนมีอิทธิพลอยู่ลาวนี่ แสดงว่าพี่น้องผิดหวังในตัวผมจัง เพราะฉะนั้นพี่น้องตั้งใจนะครับผมมาช่วยผมไม่สนผมไม่กลัวต่างสิ้น ผมได้ข่าวไว้ๆว่ากันว่าเขาไม่กลัวนายกชาย แต่เดี๋ยวผมจะบอกเขาว่า ของที่จริงที่สุดในชีวิตเขาที่เขาจะพบก็คือผมเนี่ยแต่เดี๋ยว นะครับเพราะฉะนั้นผมมาเพื่อปกป้องพี่น้อง โรงงานมาอยู่ ผมผมก็ดีใจครับแต่เด็ก เห็นก็เล่งฝรั่งมังเล่งอังกฤษบางเล่ง มาเลมังเราถือเราถือว่านั่นคือความเจริญมาสู่บ้านเราแหละ แต่ วิถีชีวิตพวกเราที่อยู่มันเป็นร้อยปีครับ เราอยู่มีสิ่งแวดล้อมดีๆลงไปในคลองกันอย่างปลา เด็กๆก็ว่ายน้ำในคลองกันเห็นไหมมั้งที่บอกผมนี่ก็ว่ายน้ำเป็นในคลองหรอก แต่พอมาวันนี้ครับ เราลงไปในคลองไม่ได้แล้ว คันมาแล้วปลาก็ไม่มีแล้ว เทเทมาหลายวันครับน้ำเนี่ยบางส่วน เทศบาลมังอบตทำเป็นน้ำประปา ทีนี้พอทำเป็นน้ำประปาเรามาใช้มันมีสารพิษ พอสารพิษเข้ามาในตัวเราเลยครับ มันก็ตายไปที่วันละอิดวันละอิดเห็นไหมเห็นไหมครับพี่น้องเราเป็นโรคมะเร็ง มากที่สุดเวลานี้ ทั้งประเทศตายวันหนึ่งสองร้อยคนเลยครับตายมะเร็ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คิดแก้ไขตั้งแต่วันนี้ ผมเชื่อว่าลูกหลานเราในอนาคตอยู่ไม่ได้เลย ในจังหวัดสงขลาเรา เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วพี่น้องครับ เราต้องอยู่ขึ้นมาสู้กัน เอาความถูกต้องครับ โดยผมมีนโยบายหลักว่าโรงงานอยู่ได้ ผมสนับสนุน แต่พี่น้องผมต้องไม่ได้รอดกัน พวกเราต้องอยู่ได้กัน ไม่ใช่โรงงานอยู่โรงงานจะเลื่อนมีกำไร พวกเราต้องย้ายออกไปเลยก้าวป่าเลยเลยเลยปะนั้น ผมไม่เห็นด้วย นะครับวันนี้ผมจัดการมาเกือบหมดเลยครับตั้งแต่พระเดา ข้างคลอง อูตาเภาโรงงานไล่รถเต็มครับ ถ้าพี่น้องติดตามข้าวๆวันลุง ลุงขึ้นหัวเจ้าเจ้าก็ตกตกปลาเลยเต็มคลองปลาตาย น้ำนี้ครับคนนัดเยอะก็เอาไปทำ น้ำประปา และสุดท้าย น้ำไปลงคลองอ่าผ่านคลองนี้ไปลงทะเลสาบ เราก็กินปลาทะเลสาบเรากับปลาที่ยังไม่ตาย มีสารพิษอยู่ในเรามากิน กลายเป็นว่าพวกเราเลยต้องมานั่งรับกรรม จากโรงงาน ทางทางที่พวกเราไม่ได้ก่อกรรมอะไรกับโรงงานนี้เลย เพราะฉะนั้นผมจำเป็นอย่างยิ่งต้องจัดการกันเด็ดขาดผมมีคำตอบเป็นตัวตั้งคือประชาชนผมต้องมีความสุขพี่น้องพี่น้องประชาชนผมต้องไม่เดือดร้อนเพราะโรงงาน โรงงานมาอยู่มาได้กำไรเราก็ดีใจกับเขาเลยครับ แต่พี่น้องผมนี่แกเล่อยู่นะ ต้องมานั่งรับกรรมอยู่ ถึงพี่น้องไม่อะไรบางทีพวกคุมโรงงานเดี๋ยวปกปืนเน็บปืนให้เห็นมั้ง นะครับพอยันต่อไปดีหน้าที่นี้เป็นต้นไปพี่น้องต้องไม่กลัวครับ มีอะไรบอกผมเลยเดี๋ยวผมมาทันที ผมจัดการกับอำเภอเดินมาเกือบว่าอะไรมาอำเภอผมเองนี่ ยังมีปัญหาพอดีอยู่เลย เขาบอกว่าคิดนายกชายเขาก็ไม่กลัวก็ได้พบกันได้พบกันแน่นอน เพราะวันนี้ผมมาบอกพี่น้องว่านี่คือนับหนึ่งวันนี้ผมมาตรวจแล้วผมตรวจทุกโรงงานต่อไป น้ำตุกยศเตะออกจากโรงงานต้องผ่านการตรวจสอบ ต้องมีวิธีการป้องกันอย่างดี นะครับปลาต้องไม่ตายอีกสับสอง นะครับหลังจากนี้ ดีไปที่เรา ให้ผู้จัดการโรงงานกินน้ำในคลองนี้สักกันนะครับถ้าคุณมั่นใจว่าน้ำสะอาดแล้วเพราะอย่างที่ผมเล็กวันนี้เราไม่ได้รังแกครับแต่อยากให้เห็นว่า เราต้องร่วมพลังกัน พี่น้องไม่ต้องกลัวพี่น้องมีผมอยู่ข้างๆเลยนี่อย่าไปกลัวใครเลย เราทรัพย์สิ่งที่ถูกต้องเราปกป้อง ทรัพยากรธรรมชาตินี้ไว้ลูกหลานเรา ลูกหลานพี่น้องพี่น้องหลักลูกหลานมากกว่าชีวิตตัวเองเราแต่ถ้าเราไปหลักษาสิ่งนี้ไว้นะ มัดพี่น้อง ลูกหลานเราอยู่ก็ไม่น้ำก็ไม่ว่าน้ำกินไหนต่อไป น้ำหลดพักก็ไม่ได้ถ้าเราปล่อยวันนี้อาตั้งโครงไม่มี แล้วตายไปถึงนัวกับทะเลสาบเนาะ อีกสิบปีถ้าปล่อยไปนี่ทะเลสาบไม่มีปลาสักตัว ถ้าว่าเราสั่งปลาจากต่างประเทศนี่ดิเราอยู่เรือนี่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเรารวมพลังกัน ผมนี่ พี่น้องรู้แล้วสำนักงานเขตได้แหละทีนี้ต่อไปผมมาอยู่ที่เนี่ยที่บ้านทุกวันเสาร์ เทเรียกว่าวันเสาร์ที่อยู่ต่างวันพี่น้องเดือดร้อนเลยไปฮะ แต่หลักสักประมาณหกเดือนกันครับไม่เซ็ตดีๆให้เซ็ต ผมมานอนนี่คือวันศุกร์วันเสาร์สองวัน มาดูแลกับพี่น้องนี่กับในเขตห้าทั้งหมด นะครับผมอยากทำเรื่องนี้เป็นตัวอย่างของประเทศไปทำไม ผมไปเป็นสสเป็นกรรมการปกครอง ไปเห็นหนังสือโรงเรียนแต่ละจังหวัด โดยเฉพาะสมุทรปราการอยุธยานี่ครับเมืองอุตสาหกรรม พี่น้องประชาชนตรงนี้ครับ โซ่โซ่บางคนเขาไม่กล้าเขาว่าพวกนี้มันอิทธิพลมากมีเบี้ยมาก แล้วผมนี่ลูกรัตภูมิ ถ้าผมมากลัวผู้มีอิทธิพลกลัวเจ้าพอ กลัว ผู้มีบารมีจากเงินไปนี่ พี่น้องเมื่อไปเสียเวลาเหลือผมใจ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องบายใจกับผมได้เลย นะครับผมไม่มีเกียร์ถอยหลังเรื่องความโชคตองเรื่องพี่น้องผมเดือดร้อนเกียร์ถอยหลังก้าวเดียวผมก็ไม่มี ฮะ ถ้าพี่โคไม่ใช่อะไรช่วยแก้เพราะว่ามันมันปัญหาใหญ่กับน้องนะ ที่พี่บอกก่อนนี่พี่ก้าวแรกของพี่นะแต่ต่อไปพี่เอาจริง พี่รู้ว่าโรงงานบางคนพูดว่าสิบนายกชายก็ไม่กลัวแต่พี่ฝากบอกไปด้วยว่าที่เจอมาทั้งชีวิตอ่ะนี่ของจริงที่สุดแล้ว นะบอกด้วยคนที่พูดในโรงงานนะรู้ใครอ่ะ นะ ถ้ายังเกิดอีกพี่ต้องทำหนังสือถึงทุกที่ที่คุณส่งของต่างประเทศอ่ะ นะครับเพราะว่า เราต้องช่วยกันนะสิ่งแวดล้อมอย่าลืมว่า น้ำเนี้ยมันไหลไปลงคลอง ต่างๆแล้วก็ไปลงทะเลสาบ ปลาก็ตายน้ำก็ตื้น พวกเขาต้องมารับกรรมโดยที่เขาไม่ได้ก่อมันไม่ยุติธรรมกับชาวบ้าน โรงงานมาอยู่เราก็ดีใจ นะครับ ไม่ใช่รังเกียจเลยนะพวกผมนี่ดีใจมาก คนได้ทำงาน ยกเศรษฐกิจขึ้นมาแต่ต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะลูกหลานเราจะอยู่ไม่ได้ในอนาคตถ้าเราไม่สู้แต่วันนี้ ที่พี่สู้มาหมดแล้วแต่สะเดา หาดใหญ่มานี่บ้านตัวเองแท้ๆเลยมาเจอสภาพเนี้ย หน่อยนึงแต่ว่ามันได้อยู่นานๆอ่ะ บอกแล้วโรงงานอยู่ได้ชาวบ้านต้องอยู่ได้ เออ ตอนนี้ถุงมือได้กันอะไรดีอยู่ว่าเพิ่มทุนมาสงสารชาวบ้าน นะเดี๋ยวพี่ตั้งงบขุดลอกตรงนี้ให้ให้ดูดีแล้วมันต้องอยู่ด้วยกันได้อะชาวบ้านกับโรงงานต้องอยู่ด้วยกันได้ ให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงงานซะด้วยมันยิ่งดี นัดสักวันเอาผู้มีอำนาจสูงสุดผู้ใหญ่บ้านด้วย โรงงานนู้นด้วยนั่งคุยแบบภาษาพี่น้องกันนะ
ได้ครับ
เพราะว่าช่วยกัน นะ
อาจจะต้องทำหนังสือมาเพราะผมก็ต้องแจ้งเขาล่วงหน้าเหมือนกัน
ได้ได้แต่ไม่ใช่เจตนาหลบหน้าพี่นะ
ไม่มีก็ไม่
นี่ไอ้ก็รู้เลยพี่มาช่วยโรงงานโดยเฉพาะเลยนะ
มันเป็นเทศกาลสงกรานต์หยุดช่วงนี้
อ่า แต่บอกก็ได้พี่ไม่มีเกียรติต่ออย่างนะพี่ไม่เหมือนใครสักคนที่เขาเจอมาเพราะพี่เรื่องชาวบ้านพี่ชาวบ้านไปตากแดดตากฝนมาเลือกพี่มาเป็นผู้แทน น้องวันพี่ทนดูความเดือดร้อนชาวบ้านอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด ช่วยโรงงานลงขันไงล้มพี่เสียก็ได้สมัยหน้าให้พี่สอบตกไปแต่ถ้าพี่ยังอยู่เป็นสสนะพี่ต้องสู้เรื่องอย่างนี้ มันมันไม่ได้สิ่งแวดล้อมเราว่าพี่ว่ายน้ำจากคลองแถวนี้ตั้งเมื่อก่อน พี่ก็จับปลาในคลองแต่วันนี้ปลาทั้งตัวก็ไม่มีน้ำก็ลงไปเล่นไม่ได้ พี่เลยประกาศเอาเอกราชสิ่งแวดล้อมกลับ พี่ใหญ่เป็นตัวอย่างของประเทศด้วยจังหวัดสงขลาเนี่ยไอ้นี่บ้านตัวเองด้วยแท้บ้านเกิดเลยแล้วถ้าภูมิมาเจอสภาพนี้ต้องไม่ได้ ไอ้น้องน้ำต้องคุยกันแล้วเดี๋ยวอีกสัก สักเดี๋ยวผู้ใหญ่นัดวันไหนพร้อมเดี๋ยวมา มาเยี่ยมที่โรงงานนี่แหละเดี๋ยวมานั่งคุยแบบพี่น้องเปิดอกกัน แต่ถ้าไม่ได้รอบหน้าพี่ขอสองเรื่องนะ หนึ่งพี่ต้องแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด เอาชาวบ้านเนี่ยมาเป็นผู้เสียหาย เรื่องที่สองถ้าปัญหาเกิดอีกพี่ทำหนังสือทุกที่ที่น้องส่ง ผลิตผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าไปประเทศไหนพี่เขาบรรยายเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยว่า พี่ต้องต้านอย่างนั้นนะ นี่พี่บอกก่อนนะ แต่ถ้าดีพี่ต้องมาเสริมมาช่วยเอา งบประมาณภาครัฐตรงไหนที่เสริมกันได้ช่วยกันได้เพื่ออำนวยพี่ช่วย แต่น้องนะ ให้เข้าใจตรงนั้น เราจะได้เป็นมิตรกันระหว่างโรงงานกับประชาชน พี่เป็นคนกลาง งั้นไม่เดือดร้อนแล้วนะชาวบ้านรอบต่อไป นะไอ้ไหนที่สงสัยก็แก้ด้วยมั้ยแก้จะได้อยู่นานๆน้องอยู่ก็นานๆพี่
ตามนี้แนะนำอย่างเดียวนี่ครับมามาดูแลกัน
อย่างนั้นเดียว
นะ
พี่ไปเป็นกรรมาธิการปกครองสภาผู้แทนราษฎร เจอปัญหานี้หลายจังหวัดสมุทรปราการอยุธยา แต่หลายคนก็ไม่สู้แต่พี่สู้ พี่ไม่ยอมเด็ดขาดเรื่องนี้สิ่งแวดล้อมไม่ยอมกลับมาก่อน ทำไมรัฐบาลไปตั้งงบประมาณซื้อยุทโธปกรณ์ทีเป็นหมื่นล้านแต่ว่าเราตายกับมะเร็งตายกับโรคร้ายเพราะ สารพิษทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องสู้ตรงนี้ที่ต้นต้นตอของปัญหา แต่น้องนะเราช่วยกันเราคนคนสงขลาด้วย
ผมคนพัทลุง
เอาเป็นว่าคนใต้แล้วกันแล้วพวกเราที่สงขลา
บ้าน
อ่า
สงขลาทั้ง
โอเคช่วยกันน้องช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
หรือต่างชาติมาเราก็ดีดีใจคนบ้านเราได้ทำงาน นะแต่ เพิ่มทุนอีกหน่อยนึง ลงทุนพันล้านเพิ่มอีกยี่สิบล้านเสียดายทำไม